โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้เรามาทำการรีวิวตัวไคริวนะครับโปเกมอนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ภายในวันนี้นะครับ เป็นสาย All Rounder นะครับ Attacker นะ ก่อนอื่นนะครับเราจะไปดูที่ Passive ของตัวไคริวนะครับ Boost Attack ของตัวมินิริวร่างแรกนะครับ จะทำการ ครั้งไอพ่นครั้งที่3นะครับ จะเป็นการพ่นน้ำเนาะ การพ่นน้ำของตัวมินิริวเนี่ยเราจะได้เลือดด้วยนะครับ แล้วก็ร่าง2นะ จะเป็นการพ่นสายฟ้าเพิ่มนะครับ นั่นคือมีพ่นน้ำแล้วก็พ่นสายฟ้านะครับพ่นสายฟ้าเนี่ยจะทำการ stun ศัตรูนะครับ และพอร่าง3เนี่ย ก็จะมีเพิ่มมาอีกสายหนึ่งนะครับนั่นคือการพ่นไฟนะครับ การพ่นไฟเนี่ยจะทำให้ มี damage ซ้อนขึ้นมานะครับ ก็คือจะทำให้ แรงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นร่าง3เนี่ยตัวไคริวจะพ่นได้ทั้งน้ำไฟแล้วก็ไฟฟ้านะครับ น้ำก็ดูดเลือดนะครับ ไฟฟ้า stun ศัตรูแล้วก็ ตัวไฟนะครับทำ damage เพิ่มนะครับ ส่วน ability หรือว่า passive ของตัวไคริวเนี่ยร่างแรกนะครับ แล้วก็ร่าง2นะครับ จะมี status ที่เหมือนกันนะครับ นั่นคือ เมื่อตัว มินิริวแล้วก็ฮาคุริวเนี่ยโดน CC หรือว่า skill อะไรนะครับ ตัวมินิริวแล้วก็ฮาคุริวนะครับจะได้ ability ที่เป็นเพิ่มdefense นะครับ เพิ่มพลังป้องกันนะ attack defense นะครับ แล้วก็ SP defense นะครับ และเมื่อเป็นไคริวนะครับ passive ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ นั่นคือ จะทำให้ จะได้รับพลังป้องกันเพิ่มขึ้นชั่วขณะนะครับ แล้วก็จะมีติด cooldown นะครับ ถึงจะ ได้รับพลังป้องกันอีกทีนะครับ เริ่มแรกนะครับมาเป็น skill ตัว Twister นะครับ skill นี้นะครับจะทำการ slow ศัตรูแล้วก็ทำ damage นะครับ แล้วต่อไปนะเป็น skill Dragon Breath นะครับ เป็นลมหายใจมังกรนะครับ skill นี้เราใช้แล้วเราก็สามารถขยับตัวได้นะครับ และเมื่อเราใช้เนี่ยการโจมตีครั้งต่อไปจะเป็น Boost Attack นะครับ และถัดมาเป็นสกิล Dragon Dance นะครับ สกิลนี้นะครับไคริวจะทำการบินไปนะ จะมีทั้งหมด3 step นะครับ จะบินตรงบินซ้ายขวานะครับ แล้วเมื่อเราบินเนี่ยเราจะได้ความเร็วโจมตีความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มนะครับ มันสามารถ stack กันได้3 stack นะครับ ตรงกลางเห็นไหมครับ สังเกตว่ามันโจมตีเร็วมากนะครับ แล้วต่อไปเป็นสกิล Hyper Beam นะครับ ไคริวนะครับจะทำการพ่น Hyper Beam ไปข้างหน้านะครับ และเมื่อเราพ่นไปเนี่ยเราจะติด stun ชั่วขณะนะครับ ซึ่งเหมือนกันครับ เราใช้สกิล Dragon Dance ใช่ไหมมันก็จะลดสกิล cooldown ของ สกิล Hyper Beam ได้นะครับ และเมื่อเราเก็บ stack ครบ 3 ครั้งของ Dragon Dance เนี่ย Hyper Beam ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จะทำให้แบบโจมตีแรงขึ้นนะครับ 20,000นะครับ นี่คือไม่ได้ใส่ item นะครับ คือมันจะแรงตาม Max HP ของตัวละครนะครับ ยิ่งเลือดเยอะนะครับ ก็จะยิ่งโดนแรงนะ ถัดมาก็เป็นสกิล Extreme Speed นะครับ ไคริวนะครับทำการพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ stun ศัตรูนะครับ และเมื่อเราตี passive ที่ติด Boost Attack นะครับ ก็จะลด cooldown สกิลนี้ด้วยนะ ซึ่งมันก็จะไป combo กับสกิล Outrage นะครับ Outrage เนี่ยเมื่อเรากดปุ๊บมันจะได้ buff ใช่ไหมครับ และการโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็น Boost Attack ทุกครั้งนะครับ ซึ่งมันก็ดีมากนะสำหรับการเอามา combo กับสกิล Extreme Speed นะครับ เพราะมันจะลด cooldown เร็วมากครับ แต่เมื่อ buff หมดเนี่ยเราจะติด stun นะครับ ถ้าเราไม่อยากติด stun เราก็ต้องกดเรื่อยๆนะครับ เกตว่ามันจะ cooldown มาพอดีนะครับ แล้วเราก็จะตีได้เรื่อยๆนะครับ สกิล Extreme Speed นะครับ สามารถ reset cooldown passive ของเราได้นะครับ ที่มันล้างสถานะศัตรูนะก็จะทำให้เราติดสถานะน้อยลงนะครับ แล้วก็พุ่งไปหาศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับ มาถึงท่า Unite Move นะครับ ท่า Unite Move ก็ตามนี้เลยครับ คือมันไปได้ไกลมากนะครับ ยิ่งเราไปไกลนะครับ ก็จะยิ่งใช้เปอร์เซ็นต์ของท่า Unite Move เยอะขึ้นนะครับ แต่ความแรงเท่าเดิมนะครับ ไม่ว่าจะใกล้จะไกลนะครับมี 2,000 ใช่ไหมครับ เราดูระยะใกล้นะครับว่า damage จะ 2,000 หรือเปล่า 2,000 เท่ากันนะครับ แต่แค่ใช้ Unite Move น้อยลงนะครับ ก็เอามา knock up ศัตรู stun ศัตรูนะครับ เพราะศัตรูจะติด stun นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวไคริวนะครับ อาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างนะครับ บางอย่างเราก็ต้องไปดูภายในเกมนะครับว่ารายละเอียดของ skill แต่ละ skill เนี่ยมีเทคนิคในการใช้อย่างไรบ้างนะครับ แต่หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานตัว skill ของไคริวนะครับ ต่อไปเราก็จะไปดู gameplay ในภายในวันนี้นะครับ ว่าผมจะเล่นเป็นสายอะไรนะครับ แต่ก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมนะครับ มาเล่นตัวไคริวกันนะครับ ร่างแรกเป็นมินิริวนะครับ ใช้ skill Twister นะครับ Twister นี่ คือเราจะทำการ slow ศัตรูนะครับ นี่เรามาเล่นในตำแหน่งของเลนกลางนะครับ คือให้ไคริวเลนกลางผมว่ามันเกิดดีนะ เพราะว่าตัวไคริวอ่ะ เก่งตอนเลเวล ผมว่าเลเวล5มันก็เริ่มเก่งนะ แต่จะไม่ค่อยเก่งมากนะครับ ถ้าเลเวล8จะเก่งสุดนะครับ skill Twister กับ skill Dragon Blade นะครับ ที่ Dragon Blade นะครับจะทำการพ่นไฟไปนะ แล้วก็ Twister ทำการปล่อยพายุนะครับ Dragon Blade น่าจะเป็นลมหายใจมังกรหรือเปล่า คือเราตีครั้งที่3ตอนเป็น ฮาคุริวนะครับ เราจะปล่อยสายฟ้าได้ด้วยนะทำการ stun ตูนะครับ ตายแล้วครับเนี่ย เสร็จไปหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่ง น่าจะตาย โอเค skill Dragon Dance นะครับ สามารถ stack ได้3 stack เนาะ แต่ละ stack ก็จะทำให้ skill เราแรงขึ้นนะครับ แล้วก็โจมตีแรงขึ้น เดี๋ยวนะครับไปฟาร์มนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการฟาร์ม เพราะถ้าตัวเราเลเวล8เร็วก็จะเก่งเร็วนะครับ ผมจะเล่นเป็นสาย Hyper Beam เนาะ เราก็ทำการพ่นไปเรื่อยนะครับ คือ boost attack ของตัวนี้นะครับ จะทำการลด skill ลด cooldown skill ทุก skill นะ เพราะฉะนั้นยิ่งตีเร็วก็ยิ่งดีนะครับ เอา Master Band มาก็ ดีสุดนะครับ ผมเล่นสาย Dragon Dance ผมชอบ Dragon Dance มากกว่า Outrage นะ ตอนแรกผมคิดว่า Outrage จะแบบเล่นง่ายนะ แต่จริงๆเล่นยากนะครับ ถ้า Outrage อะต้องเอา Full Heal มานะครับ แต่นี่ผมเอา Eject มานะครับ ขอเวล8ก่อนนะครับ แล้วค่อยไป gank นะ เพราะเราจะได้ Hyper Beam นะ ขาดอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เพื่อนกำลังเสียเปรียบผมจะเข้าข้างหลังเลยแล้วกัน ถ้าเวล8นี้เขาน่าจะตายเร็วกว่านี้ ไม่โดน โดนเฉียดๆนะครับ พยายามบินให้ครบ3รอบก่อนนะครับ แล้วค่อยใช้ Hyper Beam นะ ให้ครบ3 stack เราบินก่อนที่จะเข้าโจมตีก็ได้นะครับ คือถ้า cooldown skill บินมาเมื่อไหร่ก็ใช้เรื่อยๆนะครับ พยายามเลี้ยง stack ไว้ที่3นะครับ สังเกตว่า Hyper Beam มันจะเปลี่ยนรูปร่างใช่ไหม จะเป็นสายฟ้าใช่ไหมครับ โคตรแรงนะครับ ขอบอก ผมจะบินไปจะโดนใครไหมเนี่ย เมื่อกี้เอสเบิร์นเขาอ้าวขึ้นไปบนเฉยเลยเว้ยเฮ้ย เอาไอ้นี่แล้วกัน พวกนี้แล้วกัน มา หายไปดิ ลด cooldown โดนไปอีกคน เราเป็นไคริวแล้ว หาคุริวสู้เราไม่ได้ ตาย เรียบร้อยครับ สังเกตว่าผมจะใช้การบินก่อนนะครับ สายนี้โหดมากนะครับ ถ้าเลี้ยง stack ดีๆแล้ว เฮ้ย แย่งเราฟาร์มทำไม พยายามฟาร์มไปเรื่อยนะครับ คือ ulti เราค่อนข้างมาเร็วนะครับ เฮ้ย เอสเบิร์น ตายครับ คนนี้จะรอดหรือเปล่านะรอดไปแล้ว เวลาเราให้ใช้ Hyper Beam นะครับ เราจะติด stun ด้วยนะ หลังจากใช้ skill เสร็จนะครับ โดนสักทีนึงไหมเกือบตายแล้ว บัม ดาโก้อิมแพคครับ เขาน่าจะตายแล้วล่ะ ตายไปคน ตายสอง ขนาดเมื่อกี้แค่ stack เดียวนะครับเนี่ย ค่อนข้างแรงนะครับ Hyper Beam ของตัวนี้ ไม่โดน ไม่โดน เราใช้ Dragon Dance เราใช้ Dragon Dance ใช้ไปเรื่อยครับ ใช้ไคถอยหลัง พ่นไปก็ตายนะ มันได้ฮิววาตาชิระกะวะ ผมจะรอดหรือเปล่านะ ไม่มีใครช่วยด้วย ผมต้องก่อน ulti หรือเปล่า ได้ไปหนึ่ง โอ้โห มาเยอะเกินแล้ว เฮ้ยยังจะได้อยู่ ฆ่าเกโคกะ ฆ่าได้ไหมนะยิงตัวปลอมซะแล้ว โอเคโดนระเบิดไฟ ฆ่าไป9แล้วครับเถื่อนจัด พยายามเลี้ยง stack นะครับเล่นตัวสาย Dragon Dance กับ Hyper Beam เนี่ย แล้วเราจะแรงมากๆนะครับ อยู่ใน move เราจริงๆเราใช้ใกล้ๆก็ได้นะครับ ไปผมอันนี้วะ ขอสักทีก็ตาย เมื่อกี้เลือดมันเพิ่มเหรอใช้ potion เหรอ ฮะวัยรุ่น potion เหรอเราอะ โดน ฟาร์มไปให้เพื่อนกันครับ ข้างล่างชูดไปแล้ว จะลงไปกันก็ไม่น่าทันครับ Dragon Dance นี่เล่นคู่กับเอาเลดได้นะครับแต่ว่าจะไม่ค่อย ก็จะไม่มีซีนะครับ แต่จะมี skill ตามบ่อยขึ้นครับ คือเอาเลดมันพุ่งหาครับแต่มันหนีไม่ได้ skill Extreme Speed อะ ผมก็เลยชอบDragon Dance มากกว่า Extreme Speed นะครับ อยู่ใน move เราก็ค่อนข้าง global มากๆเลยนะ damage ไม่ค่อยเยอะแต่ว่าเอาตัวเข้าเราเข้าไปใน fight ว่าได้ไวนะครับ ตอนนี้เทสเลน่าก็โดน nerf มานะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ยังแรงอยู่นะ นี่คือจะกลับยังไงครับ เรียบร้อย เขาไม่ค่อยได้ ulti เลย <laughs> โดนผมบน Hyper Beam เสร็จก็ตายอ้าวอันนี้มีคนเดียวสู้ได้นะ โอเค ไม่ต้องใช้ Hyper Beam เลยทีเดียว เราเล่นสายระยะไกลเราก็พยายามรักษาระยะนิดนึงนะครับ มันจะไม่ถึกเท่าสายเอาเลทนะ ผมจะเอาไวรัส support จะเอาอะไรมาลัดครับ ตายแล้วครับ support น่าจะบอกเออกูพึ่งเพื่อนไม่ได้แล้ว เราจะเอาเหรอ เขาพุ่งไปแล้วเขาพุ่งขึ้นไปแล้วผมก็ต้องเอา เขาได้ ulti วะโอ้โห ulti 2อัน ตายไปแล้วอะ เข้าไปแย่เหรอ โอ้เข้าไปลึกเกินหมุนอะไรขนาดนั้นอะ dash ไปครับ dash ไป ใช้ Hyper Beam ไม่โดน Hyper Beam ถ้ากะจังหวะดีๆมันหลบได้นะครับแต่ดีที่เพื่อนได้ Freezer นะครับ จังหวะที่เราพ่นไปเนี่ยมันสามารถหลบได้ด้วยนะ เราได้ไป200เมื่อกี้นะครับ ตรงกลางไม่ได้นะ10วิผมไม่น่าไปทัน50น่าจะชูได้นะครับ เฮ้ยไม่ได้วะเขาออกก่อน แต่ว่า เกโคกะยังไม่ได้ชูด ตายจ้า46วิเราจะไปชูทันไหมครับ น่าจะต้องลองไปชูดูนะครับแต่ผมขอเก็บลูกบอลสักหน่อย โอเคมีบอลให้เก็บนะครับ20ลูกเหรอ ไป ก็ชูดเลยครับ อันนี้คือเขาหลับ ไปแล้วเกโคกะยังอยู่ ใครถอยหลัง แล้วก็ Hyper Beam ทีเดียวตายครับ ผมจะชูดอีกทีทันหรือเปล่า เข้าไปแล้ว โอ้เขาชาร์จไปดีเราเลยชูดได้ เฮ้ย ชนะหรือเปล่านะ เราโดนก็ชูดเยอะอยู่นะครับ โอ้ชนะไปนะครับสำหรับตานี้ MVP ก็ตกเป็นของไคริว โปเกมอนหน้าใหม่นะครับ ขวัญใจชาวมังกร damage ที่ทำไปก็ 72,000 นะครับก็เยอะอยู่นะ เยอะเยอะนะใส่ damage ชิ้นเดียวนะครับเนี่ย ค่าไป14นะครับ assist 4โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็น อีก skill หนึ่งนะครับใน skill Outrage นะครับก็อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ